มันหลากหลายสาเหตุนะคะที่อาจจะทำให้หลายๆคนเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นนะคะตอนนี้เองก็บอกว่าหลายๆคนเนี่ยก็ใจร้อนไม่ค่อยได้พูดจากันดีๆกันสักเท่าไหร่นะคะเกิดเหตุรุนแรงก็บ่อยครั้งที่บอกแบบนี้เพราะว่าที่จังหวัดน่านเองเกิดเหตุเพื่อนบ้านยิงกันจนเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมเพียงเพราะใบกล้วยเนี่ยนะคะเขาล้ำไปอยู่ในอีกเขตบ้านหนึ่งค่ะพูดคุยกันไม่รู้เรื่องตกลงกันไม่ได้บันดาลโทสะนะคะก็ควักปืนออกมาค่ะยิงเข้าไปจนมีผู้เสียชีวิตเลยนะคะ
จริงๆ ครับ ครับ
ไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้รับแจ้งเหตุค่ะว่ามีผู้ใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงกันเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านนาล้อมหมู่ที่เจ็ดตำบลน้ำแก่นอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือนายสุภชัยแก้วล่าอายุห้าสิบสองปีนะคะส่วนผู้ที่ก่อเหตุคือนายสมศักดิ์ตะแก้วอายุสี่สิบอายุสี่สิบปีค่ะซึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านของผู้ที่ตายนี่แหละก็รอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุอยู่ภายในบ้านโดยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและก็แพทย์เวรโรงพยาบาลน่านก็ร่วมกันชันสูตรพลิกศพตรวจสอบพบบาดแผลถูกยิงเข้าใต้ราวนมด้านซ้ายกระสุนฝังในนะคะจึงนำศพส่งพิสูจน์ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลน่านผ่าพิสูจน์อีกครั้งค่ะ
ทางด้านภรรยาผู้เสียชีวิตได้เล่าแบบนี้นะครับว่าขณะเกิดเหตุตนอาบน้ำอยู่ครับแต่สามีโวยวายเสียงดังออกจากบ้านเพื่อไปเคลียร์ปัญหากับนายสมศักดิ์ที่ทะเลาะกันเรื่องของใบกล้วยของนายสมศักดิ์ที่ข้ามเขตมาพาดหลังคาซึ่งผู้ตายครับได้ตัดต้นกล้วยที่ล้ำเข้าเขตจนทะเลาะกันนะครับจากนั้นได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดจนตึงตะโกนบอกลูกชายวัยสิบขวบนะครับให้ออกไปดูหลังจากนั้นลูกชายกลับมาบอกว่า
ค่ะ
พ่อถูกยิงตายอยู่กลางถนนครับ
โอ้โหพอเจอแบบนี้แล้วเนี่ยผู้เป็นภรรยาก็บอกว่าตกใจมากๆขณะที่ผู้ก่อเหตุคือนายสมศักดิ์เนี่ยก็เล่าให้ฟังเพราะบางคนบอกว่ามันแค่เรื่องนี้จริงๆหรอเพียงแค่ต้นกล้วยเนี่ยใบกล้วยมันล้ำเขตบ้านมาแค่นี้ไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวกับผู้ที่ตายเนี่ยมีปัญหามาก่อนหน้านี้นานแล้วนะคะเนื่องจากผู้ตายเนี่ยชอบหาเรื่องเวลาเมา
ครับ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็ปะทะคารมมีการด่าทอกันนั่นแหละค่ะตอนนั้นยอมรับว่าไม่ไหวบันดาลโทสะใช้ปืนเนี่ยยิงผู้ตายนะคะหลังจากนั้นตนเองก็โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในเมืองหรือหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควรโดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรภูเพียงเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ